สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เบิ่งร้านอาหารเขาใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพุ้น โอ้ย ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสิมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ร้านอาหารเขากว้างกว้าง เห็นบ่ พุ้น กว้างขนาดเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ร้านอาหารเพิ่นนะคะ กว้างอีหลีพี่น้อง กว้างคักกว้างแน่นะจ๊ะ กว้างอีหลี ใหญ่อีหลีนะคะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องพุ้นนะ นี่นะ คนทยอยกินเบิดแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เห็นบ่แน่ นี่นะ ใหญ่อีหลีนะพี่น้องเด้อ พุ้น ไปทางพุ้น พุ้น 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 เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พุ้น สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง เบิ่งเอาพุ้นสุดนะ เป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อกเด้อพี่น้อง พุ้น ข้างนอกอีกล็อกหนึ่ง ทางนี้อีกล็อกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กว้างกว้างเด้อพี่น้อง ข้างนอกอีกกันนะจ๊ะ ข้างนอกฝั่งทางนี้อีกนะพี่น้อง เห็นบ่ กว้างเด้อพี่น้องเด้อพุ้น โอ้ย พี่น้อง ร้านอาหาร คนแตกตึมๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันคริสต์มาสสิมาอีกนะจ๊ะพี่น้อง คริสต์มาสสิมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ มากินให้สุจุใจเด้อพี่น้อง บ่แพงเด้อพี่น้อง ว่าบ่แพงนะคะพี่น้อง ถ้ามื้อวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะพี่น้อง 17 ยูโรเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่าวันเสาร์อาทิตย์สิแพงนะคะ 25 ยูโรนะจ๊ะ เพราะว่า 25 วันหยุดเนาะ คนมันหลายเด้อพี่น้อง คนมันหลายนะจ๊ะว่า แต่ว่าเขาจะเฮ็ดให้ว่าซี้นะ นี่ว่าพี่น้อง โรงแรมก็อยู่ไกลๆ ข้างๆ นี่ค่ะพี่น้อง ว่าซั่นว่า พุ้นนี่นะจ๊ะ ว่าซั่นว่า นี่เด้อพี่น้องเด้อ ป้ายโรงแรม อันร้านอาหารเพิ่นเนี่ย เขตอยู่เขตนอกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย บรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศนะคะพี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศนะ โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮ้อนนะ อากาศดีดีนะคะพี่น้อง ทานไปผ่านไหมพี่น้องเบิ่ง เว้นว่าซะว่าซั่นนะ โรงงานเด้อพี่น้อง โรงงานอยู่แถวนี้ว่าซั่นว่า โรงงานเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า โรงงานบรรยากาศนะคะพี่น้อง โรงงานนะคะ โรงงาน โอ้ย พี่น้อง กับบรรยากาศเด้อพี่น้อง โรงงานเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า เห็นบ่ บนรถจอดนะคะพี่น้อง สองฝั่งถนน กับบรรยากาศนะคะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่นว่า กับบรรยากาศที่เงียบเงียบเงียบนะจ๊ะพี่น้องจ้า โอ้ ว่าซั่นว่า บรรยากาศว่าซั่น บุญนะ ปิดตานะคะพี่น้อง พุ้นอันนี้เนี่ยว่าซั่นว่า มันใหญ่ขนาด ร้านอาหารใหญ่ มันใหญ่ บ่ว่าพี่บ่แออัดนะคะพี่น้อง ยอมรับอยู่ดีนะคะพี่น้อง เดินออกมานะคะ จะเดินไปขึ้นรถเมล์กลับนะจ๊ะ ขึ้นรถเมล์นะจ๊ะพี่น้อง โอ้ ว่าซั่นว่า กับบรรยากาศเพิ่นเด้อว่าซั่นว่า โอ้ พี่น้อง เห็นบ่ ข้างหน้าเพิ่นก็สิเป็นตังแฟว่าซั่นว่า โน่นพูดเห็นมองเห็นแบบสุดตังแฟเด้อพี่น้องเด้อ พูดมองเห็นป้ายแบบไวนิลอยู่พุ้นนะคะ เป็นตังแฟว่าซั่นน่ะ ว่าซั่น มึนแต่ว่าปิดเด้อพี่น้อง อันนี้โรงแรมเด้อพี่น้องนี่ โรงแรมว่าซั่นว่า นี่โรงแรมนะจ๊ะ โรงแรมนะคะพี่น้องค่ะ โรงแรม โอ้ พี่น้อง โรงแรมนะคะ ว่าซั่น รถเขาถีบเด้อพี่น้อง รถจักรยานนะคะ รถจักรยานปั่นเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นถนนนะคะ โอ้ บรรยากาศนะคะพี่น้อง นั่งรถกลับเด้อเพื่อพี่น้องนะ รถว่าซั่น ห้างตังแฟ ว่าสิอันซื้อของเด้อพี่น้อง บ่ได้ซื้อนะคะ ว่าสิไปซื้อของ ซื้อมะกุงมะกอนะจ๊ะ ซื้อผักซื้อหญ้าว่าซั่นว่า ต้องมามื้อธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อธรรมดา มื้อธรรมดานะคะพี่น้อง ว่าซั่นว่า โอ้ย กับบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า โอ้ บรรยากาศดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่เขตนอกเมืองนะ จนโรงแรมว่าซั่นว่า โอ้ย เป็นตาน่าอยู่เซอว่าซั่นว่า ทางแฟนะ พ่อใหญ่เพิ่นถีบรถจ้ะ บ่ แต่โดยมากอยู่นี่เขาอันบ่ขี่มอเตอร์ไซค์เด้อ ปั่นจักรยาน ถือว่าเป็นตำรวจทหาร เขาก็บ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง เขาก็นั่งรถเมล์คือเฮานี่ล่ะจ้ะ เขาบ่ขี่รถโกหรูหราเหมือนเฮาดอกเด้อพี่น้อง บ่คือบ้านเฮาดอกเด้อ ว่าซั่นว่า อยู่นี่เขาก็น้อยนักน้อยหนานะจ๊ะพี่น้อง น้อยนักน้อยหนาเขาสิกินนั่นนะจ๊ะ โดยมากเขาสิกินขี่รถไฟฟ้า หรือบางทีเขาสิไปสนามบินเขาก็นั่งรถไฟฟ้าไปนะพี่น้องเนาะ รถเมโทรนะคะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศเด้อ นั่งรถเมโทรนะ กับบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่าเพิ่นปั่นว่าซั่น ช่วงนี้ใบไม้หล่นเนาะ ใบไม้หล่นว่าซั่น ใบไม้หล่นลมปลิวมา ใบไม้หล่น กับบรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีดีนะคะพี่น้อง ปั่นจักรยานนี่ดำรอป้ายรถเมล์นะคะพี่น้อง กับป้ายรถเมล์ว่าซั่นว่า เออ ว่าซั่นนั่งรถว่าซั่นว่า เฮาก็ขึ้นนั่งรถบรรยากาศดีๆ นะพี่น้องนะ โอ้ ว่าซั่น นั่น ตุกนุยตุกนุยมาแล้ว กินอิ่มหลายจนพุงนุย <laughs> กินอิ่มหลายจนพุงนุย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย พุ่นน่ะ ดูเบิ่งเนาะ บรรยากาศเนาะค่ะ สุดหูหลุดตาเล่นนะคะ แต่เขาก็บ่ได้แล่นเด้อ แล่นเร็วเร็วคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ปั่น ปั่นทำปกติของเฮานี่นะ ปั่นปกติของเฮานะจ๊ะพี่น้อง กับบรรยากาศนะคะ รอรถนี่ค่ะ อันนี้รั้วบ้านเพิ่นน่ะสูงว่าซั่นว่า นี่จะเป็นศูนย์ฝึกอะหยังเขานะคะ สิเป็นนะจ๊ะพี่น้อง มันจะเป็นศูนย์ฝึกนะคะ บรรยากาศลมวีวีวีเด้อพี่น้อง บรรยากาศจ้ะ บรรยากาศนั่นดู อากาศดีดี บรรยากาศนะพี่น้อง แดดอ่อนๆ ว่าซั่นว่า บรรยากาศแดดอ่อนๆ นะคะพี่น้องนะ ว่าซั่น บรรยากาศอ่อนๆ อ่อนๆ นะคะ โอ้ย บรรยากาศดีๆ แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่นว่า มาพาให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้ ว่าซั่น รอรถเมล์เด้อพี่น้องเด้อ พอได้ถ่ายวิวบรรยากาศเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะพี่น้อง กับบรรยากาศนะคะ โน่นคนปั่นจักรยานนะคะ โอ้ย พี่น้อง จักรยานก็มีให้ปั่นนะคะ กับบรรยากาศว่าซั่นว่า รอรถว่าซั่นว่า ถ่ายวิวรถแล่นให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขาล้อแรงบ่วิ่งนะ 30 20 40 เองพี่น้อง เขาบ่ได้แล่นหัวซิกหัวซักหัวขวม บ่จุกบิดบิดอย่างเหยียบอย่างเดียว 180 ปู้น ปื๊ด บ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องเด้อ อยู่นี่บ่ได้เด้ค่ะ ถ้าคุณขี่เร็ว คุณบ่ฮู้กฎจราจร คือยึดคืนค่ะ ใบขับขี่ยึดคืน ว่าซั่นว่า แต่ว่ายอมรับว่าอยู่นี่คือ เขาบ่มีอุบัติเหตุน้อยนักน้อยหนาเด้อพี่น้องเด้อ น้อยนักน้อยหนาเด้อค่ะ ว่าซั่นว่า ใครขี่รถเกินนี่เขาก็สิว่าจ่มเอาเด้พี่น้อง ว่าขับรถบ่เบิ่งตี้ ว่าซั่นว่า ปึ๊บ พระเจ้ามีอุบัติเหตุอะหยังนี่ปึ๊บนี่เว้ยเจ้า บ่ต้องถามซะ ตำมาถึงมิด ว่าซั่น 2 นาทีถึงนะจ๊ะ ว่าพี่น้องนะ ว่าซั่นว่า ฝั่งพุ้นก็เป็นโรงแรมเด้อพี่น้อง นะซะ ว่าซั่นว่า โอ้ย เป็นโรงแรมนะพี่น้อง เป็นโรงแรม ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า โอ้ย โม่ ว่าซั่น โม่ โม่ ว่าซั่นว่า โม่ โม่ ว่าซั่นว่า โอ้ย ลมแฮงนะคะพี่น้อง ลมแฮงนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจดูโฆษณา อย่าลืมโฆษณาให้ยายศรีนะคะพี่น้องค่ะ รอไว้โอกาสคลิปหน้าต่อเด้อค่ะพี่น้อง ได้เขากินวิบ